นะครับวันนี้พบกับผมนะครับปอนนะครับเราคือช่อง YP Channel นะ หรือว่า Y-P VLOG นั่นเอง นี่เราก็จะมาเปิดกล่องนะครับว่ามันสั่งอะไรมาจาก Lazada กันนะครับ โอ้โห ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เปิดเลยครับ แล้วก็คัตเตอร์กันครับ ใช้มือเดียวครับเดียว เดียว ตั้งกล้อง นี่นะครับ หาอะไรตั้งกล้องก่อน ค่อนข้างแกะง่ายนะครับพัสดุอันนี้ไม่ค่อย มันหนามาก พัสดุนี้ก็106 บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วใช้เวลาประมาณ 3-4 วัน ครับ ไปเลยครับเนี่ย กล้องโฟกัสน้อยโอเค น่าจะเป็นใบรับประกาศหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่มีของที่เราต้องใส่นะครับ หูฟังสายครับของเสี่ยวมี่ครับ แกะดูกันเลย โอ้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 กาว เดี๋ยวครับ ข้างในยากอยู่ นี่ครับของง่าย โอ้ แถมยางให้ด้วยครับมีแถมยางให้ด้วย ของข้างในก็มา ด้วยกัน ครับ เราจะมาแกะกันเลย โอ้ ใช้ได้ ค่อนข้างหรูหราอยู่ สวยครับ ชอบมันเป็นสีแบบ เหลืองนะครับมันต้องสีขาวผสมไป ถ้าสีดำปุ๊บ นี่มีสีดำกับสีขาวนะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เดี๋ยวนะเฟี้ยว โอ้ น่าจะใช้ได้ดีอยู่นะครับ แต่ผมจะไม่ อันนี้ผมจะไม่ทดสอบเสียงนะครับ โอ้โห น่าจะดีอยู่ ก็ไม่กรอบแกรกนะครับ นี่พลาสติกก็ค่อนข้างหนา น่าจะเป็นโลหะเลยครับ โอเค มาที่ก็ นี่ก็น่าจะเป็นพลาสติกอย่างดีอยู่สมควร สายก็เป็นสาย USB 3.5 มั้งนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็มีน้ำยาให้ใหม่ 2 อัน ตรงนี้ ตรงที่ใส่อยู่ก็เป็น 3 อันครับ ครับก็มีทั้งหมดในกล่องมีแค่นี้ ขอปิดคลิปเลยนะครับ ฝั่งนี้ซื้อมาราคา 106 บาทนะ รวมๆนะ 106 บาท ก็ใช้ก็พอครับ มันเป็นช่วง flash sale นะครับ เซลช่วงในเวลาของมันนะครับ ก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ นี่ชุดเสียง ของโฟกัสหน่อย ของไม่โฟกัสเลย พี่โฟกัสแล้ว โบ 1 VR01 JY จะถ้าผมผิดก็ขอโทษนะ กล้องโฟกัสหน่อย กล้อง กล้อง บางทีกล้องผมไม่ค่อยโฟกัส อ้าว กล้อง กล้อง โฟกัสนะครับ โฟกัสนิดนึง กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับ ขอสั่นหน่อย เอามาเถอะครับ มาฟังแล้วกัน Forty Profora น่าจะอะไรสักอย่าง อ่านไม่ค่อยเข้าใจนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สำหรับแกะกล่อง EP 1 ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ไปก่อนเลยครับ